เต็มกะละมังพอดีเลยนอนไปเลย เฮ้ยออกได้เปล่า เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนี้เก่ง <laughs> เดี๋ยวนี้เก่ง เฮ้ย เฮ้ย มา moodeng มา <laughs> เจน่า เอ้ยไปทำไร มานี่ moodeng moodeng เร็ว เอาแบบเต็ม speed ทีนึง moodeng ทุกคนจับตาดูช็อตนี้นะครับ <laughs>